ค่ะ วันนี้มาทำ macaron กันนะคะ วันนี้จะทำรสมะนาวดีกว่า หรือว่าจะเป็นรสเสาวรสดีกว่านะคะ วันนี้จะทำสีเหลืองนะ อันนี้คือสีเหลือง อุปกรณ์ก็มีชามแบบนี้ ชามสแตนเลสแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไข่ขาว หัวตีแบบนี้ น้ำตาลทรายนะคะ ไข่ขาว สามสิบหก กรัม ไข่ขาวเก่านะคะ แยกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ ก่อนที่จะออกมาใช้เนี่ย ให้มันอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ไข่ขาวต้องไม่เย็น แล้วก็มีน้ำตาล สิบ กรัมนะคะ แล้วก็อัลมอนด์กับไอซิ่งนะคะ ก็คืออัลมอนด์ สี่สิบห้า กรัม ไอซิ่ง หกสิบห้า กรัมนะคะ อ่ะ อันนี้คือทำไว้แล้วนะคะ มีรสชาเขียวกับ อ่า คาซิสนะคะ เป็นสีเขียวกับสีม่วงแดงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะคะ ตีไข่ขาวก่อน ใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่น้ำตาล ตีให้เป็นฟองหยาบนะคะอ่ะ ได้เป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แบ่งใส่ทีละส่วนนะคะ อ่ะ ใส่ไปเลยพอได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่สีลงไปนะคะ อันนี้เป็นสีนะคะ เป็นสีฝุ่น เป็นสีฝุ่นนะคะ เป็นสีเหลือง ใส่สีลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตีต่อให้ตั้งยอดนะคะ ให้มันตั้งยอดอ่อน ใส่สีตอนนี้นะคะ มันจะได้แบบละลายนะคะ สีจะได้แบบละลาย อ่ะ มันก็จะเริ่มได้ประมาณนี้นะ เห็นไหม อ่า เริ่มได้แล้ว อ่า วิธีเช็คนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้มันยังไม่ตั้งยอด อันนี้มันยัง อันนี้คือเพิ่งตั้งยอดอ่อนนะคะ เดี๋ยวตีต่อลงไปอีก น่าจะได้แล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้เห็นไหมคะ มันจะตั้งเป็นจะงอยอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย ถือว่าได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้โอเคแล้วนะคะ พี่เอาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ มันจะแบบอันนี้ยัง เนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ นี่ นี่กล้อง อันนี้ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เห็นไหม มันจะเป็นจะงอย อย่างนี้ โอเค ได้แล้วก็ผสมเลยค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือเป็นอัลมอนด์กับไอซิ่งนะคะ อ่ะ นี่เป็นอัลมอนด์กับไอซิ่งนะคะ ที่ร่อนรวมกันมาแล้วนะคะ อย่างที่บอกอัลมอนด์ที่ สี่สิบห้า กรัม ไอซิ่งนี่ หกสิบห้า นะคะ อ่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็คน คนแบบกดลงมานะคะ กดให้ตัวไข่ขาวอะ่ะ มันบี้ไปกับอัลมอนด์นะ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศ นี่คะ ทีนี้เรื่องสีเนี่ย ใครชอบเข้มชอบอยากได้สีจัดจ้านก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่พี่เอาประมาณนี้พอนะคะ อ่ะ ใส่ลงไป แบ่งใส่สักประมาณสามรอบนะคะ นี่ ค่อยๆกด นี่ มา จะเริ่มได้ที่แล้วเนี่ย จะเร็วมาก กดมันไปประมาณนี้ ใช้วิธีการนี้กดไปประมาณนี้นะคะ แล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวใส่รอบสุดท้าย ให้หมดเลย ส่วนตัวเนี่ย พี่จะชอบใช้วิธีแบบ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำ macaron แบบที่เราตีไข่ขาวในแบบ French meringue นะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ น้ำเชื่อมนะคะ ไม่ได้ต้มน้ำเชื่อม ไม่ได้ตีไข่ขาวแบบนั้นนะคะ ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะเริ่มแล้วเห็นไหม มันก็จะเริ่มเงาขึ้นมา อันนี้ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือกล้องใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำให้มันเข้ากันหมด อันนี้คือสำหรับตัวพี่ถือว่าได้ละนะ พอละ คือมันเงาแล้วมันก็ข้น คือคนไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเงาขึ้นมานะ มันจะเริ่มเงาขึ้นมา มา มันจะเริ่มแบบ มีความเงาขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคแล้ว ก็คนมากกว่านี้เดี๋ยวมันเหลว เดี๋ยวมันจะแบบนี้ โอเคนะ เห็นไหมคะ มันก็จะไหลมาเป็นสายแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ถุงบีบนะคะ อันนี้คือถุงบีบแก้วไว้ อันนี้เบอร์ที่พี่ใช้นี่คือเบอร์เจ็ดนะคะ นี่เบอร์เจ็ด เจ็ด นะคะ เบอร์เจ็ด มิลลิเมตร ก็คือเจ็ดมิลลิเมตรอะนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาใส่ เดี๋ยวเทใส่ถุงก่อน ใส่ถุงบีบกัน อันนี้ก็คือเป็นแผ่นรองอบ macaron นะคะ อ่ะ ลืมเอาให้ดู บีบเลย เป็นของซิลแพดนะคะ เป็นสำหรับ macaron โดยเฉพาะนะ อ่ะ พี่ก็บีบเป็นตรงๆแบบนี้มันก็จะมีขนาดให้นะคะ นี่ เป็นขนาดที่แบบเราต้องการขนาดประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะบีบลงไปแบบนี้ ใครไม่มีก็ทำเองนะคะ ใครไม่มีแบบนี้ก็ใช้กระดาษรองกระดาษไขรองอบก็ได้ แล้วก็ทำเป็นรูปวงกลมข้างล่างนะคะ มันก็อันนี้มันก็สะดวกดีนะ มันมีให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะบีบตรงๆลงไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ง่ายละขนาดมันก็จะได้เท่ากันแล้วนะคะ จริงๆสูตรนี้มันจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะ ก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชิ้นจะได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง คู่นะคะ อ่ะ ลูกเล็กประมาณนี้นะ เหลือประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้น ความเขาเรียกอะไรความข้นที่เราคนเมื่อกี้ มันได้ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะอยู่ทรงของมันนะคะ ตัวที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นจุกแบบนี้เราก็ค่อยตบ ตบก้น บางคนเขาก็ทำแบบนี้ อย่างนี้ นะคะ เบาๆนะคะ ให้จุกมัน หายไปนะคะ ทีนี้จุกมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวนี้เราอาจจะแบบว่าเหมือนแบบเรากรองเราร่อนอัลมอนด์นะคะ เราต้องร่อนอัลมอนด์ก่อน เพราะว่าบางทีอัลมอนด์ชิ้นใหญ่มันก็จะแบบ กลายเป็นจุกแบบนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือพี่จะ ค่อยๆตบเนี่ย ตรงมันมีอยู่จุดเดียวใช่ไหม เราก็ค่อยๆตบมันลงไป ตบประมาณนี้เนี่ยค่ะ อ่ะ พี่จะพี่พอละนะคะ พี่พอละประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้นะคะ พักให้หน้ามันแห้งสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ นี่ นะคะ ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาอบกัน นี่นะคะ ก็ครบเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ก็คือ สามสิบถึงสามสิบ สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ แล้วเราก็มาแตะดูนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าหน้ามันเฟิร์มแล้วนะคะ มันไม่ติดมือเราโอเคแล้ว นะ เดี๋ยวเราเอาเข้าอบนะคะ พี่ใช้โปรแกรม แบบพัดลมนะคะ อยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ก็คือ เตาอบของพี่มันไม่เป็นดิจิตอลนะคะ มันต้อง มันต้องแบบเป็นเลื่อนเอา แต่ว่าพี่ก็วัดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา ประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่จะอบประมาณ สิบสี่ นาทีนะ ก็อบเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นสีเหลืองที่อบเสร็จ แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาเข้าคู่กัน นี่นะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยว เรามาใส่ไส้กัน อันนี้พี่ก็ใส่ไส้ไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เป็น นี่ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ทั้งหมด สิบ สิบ คู่ ไอ้เก้า สิบ คู่นะคะ กินไปแล้วอันหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เรามาใส่ไส้นะคะ ก็เป็นช็อกโกแลตกานาชนี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้ อ่า น้ำสวรส ทำ นะคะ นี่ ใส่ไส้ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ไส้ตัวไส้มันจะพอดีกับตัว ก็เกือบพอดีอะนะคะ มันก็อาจจะมีเหลือนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วอะ ก็ไม่ควรจะให้มันเหลือไง ก็ไม่เป็นไร เพิ่มได้ เพิ่มได้ เป็นคนที่ความอร่อยของมันจะอยู่ที่ไส้นี่แหละนะคะ โอเค พี่ก็จะทำการปิด ประกบคู่นะคะ ประกบคู่เห็นไหม ต้องใส่จริงๆแล้วตัวเปลือกมันใหญ่ใส่ไส้ได้เยอะได้นะคะ นี่ใส่ไส้ ใส่ไส้ให้หมดเลย ก็ค่อยๆหมุนจะได้สวยๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ นี่ประกบคู่ ก็จะได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่ ตัวนี้ไส้เยอะหน่อย ว้าว อันนี้น่ากินมากอะไส้มันทะลุทะลวงเลยอะ นี่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น French macaron นะคะ เป็นการทำแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็น อ่า French meringue นะคะ ตีไข่ขาวกับน้ำตาล นี่นะคะ พี่ทำทั้งหมดอยู่สามรสนะ มีชาเขียว มีอ่าสับปะรดนะคะ แล้วก็จะมีคาซีสนะคะ นี่นะ